ครับ อุ้ยสะดุดล่มไหม สวัสดีทุกท่านด้วยครับผม เอฟ ซี ทุกท่านด้วย เดี๋ยวมาดูว่าก็ถ่ายเดิมๆนะไม่มีอะไร นะก็ทำตรงไหนก็ถ่ายตรงนั้นแหละ ว่าผมปลูก มีอะไรบ้างนะที่ที่ ที่ได้มาแล้วหนึ่งลูกนะ สำหรับ แตงโมนะครับผม อันนี้ลูกหนึ่ง เห็นไหม อันนี้วัวถอน ปลูกใหม่ ใบแห้งกรอบเลย แล้วก็ปลูกฟักทองนะในในสวนกล้วยแหละป่ากล้วยเล็กๆได้ลูกมา ไอ้ต้นเดียวนะผมเอาไว้สามลูกลองว่าจะโตไหมนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะไม่ต้องโตมากก็โอเค อันนี้ต้นไม่สมบูรณ์ไม่สมบูรณ์เขาก็จะไม่ค่อยออกลูกนะ ออกอยู่นะแต่ว่าได้ลูกน้อยๆลูกเล็ก อันนี้ลูกใหญ่อยู่นะอันนี้ก็โอเคใช้ได้ อันนี้ลูกสวยเลย ฟักทองหรือว่าบักอึนั่นเองครับผมก็ ผมก็จะฟางรองแบบนี้นะ อยากให้เขาดูที่สวย อยู่ดีหน่อย <laughs> ต้องลองต้องลองให้ดูดูสวยหน่อย อันนี้ลูกหนึ่ง เดี๋ยวดูฟักทองแล้วกัน ยังมีอีกข้างในอีกต้นหนึ่งนะออกลูกใหญ่แล้ว เนี่ยได้ลูกดีมาก อันนี้จะมีแต่รอยเท้าวัวไหม ได้ไม่หมดแหละเข้ามา ก็ปลูกมันไปด้วยอันนี้ปลูกมันไปด้วย ก็ปลูกนั่นปลูกนี่นะมีอะไรผมก็ปลูกปลูกไปนั่นแหละก็มาถ่ายให้ดู ที่ทำทุกวันทุกวันก็แบบนี้แหละครับผมเลิกงานมา แล้วชมก็ทำ ในเวลากลางคืน ทำอยู่บ้านถ้าถ้าผมไม่ไม่เหนื่อยมากนะก็ทำนะ ประมาณนั่นแหละนะครับผมก็ทำ ก็ทำก็คือก็ทำนั่นแหละ ผมไม่รู้จะพูดอะไรเนาะก็ว่าถ่ายให้ดูนะครับผมว่า สำหรับ เอฟ ซี นะครับผมก็ว่าทำอะไรบ้างนะทำอะไร เป็นเป็น ได้ผลผลิตไหมประมาณนั้นแหละ ก่อน อันนี้ สุนัข ของน้าหรือว่าหมาไอ้กอน ชอบมาเล่นกับผม ไอ้บาโรนเขากัดหูขาดรู้ไหมบอก ก่อนไม่ไปดูเลยไม่ดูเพื่อนเลยนอนอยู่บ้านไอ้พาวเพื่อนเองโดนเขากัดเกือบตาย ไอ้ก่อนรักนะไอ้ก่อนเนี่ยมันน่ารักไอ้ก่อน เลยแล้วก่อนโอเคจะทำงานจะมืดแล้วครับผมเดี๋ยวผมต้องทำงานโน่นนี่ก่อนนะ ก็จะรดน้ำต้นไม้พืชผักบ้างไม่ไหวเหนื่อยทำงานก็หนักมากเพราะว่าทำงานเป็นคนงานนะครับผม ก็แบกหามทุกอย่างกันแหละก็เหนื่อยแรงหมดเลยก็เลย เดี๋ยวหาอะไรเบาๆทำกันแล้วกันก่อนกลับบ้านครับผมขอบคุณนะครับผมที่มาเยี่ยมชมขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ